สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง Math กำลังดี ช่องส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องของจำนวนจริง real number นะคะ เราก็มาดูแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนชนิดต่างๆนะคะ แผนผังนี้นักเรียนจะเห็นว่านะคะในส่วนบนสุดนั้น จะบอกว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ซึ่งจำนวนเชิงซ้อนนี้จะได้เรียนในระดับของม ห้า ขึ้นไปนะคะงั้นในส่วนนี้เราจะมา โฟกัสที่เรื่องของจำนวนจริงเท่านั้นนะคะ เราก็มาดูในส่วนของ จำนวนจริง สัญลักษณ์แทนเซตนี้นะคะก็คือตัว R ใหญ่นะคะ ซึ่งก็มาจากคำว่า real number นั่นเอง จำนวนจริงนั้นนะคะจะมีแค่สองประเภทเท่านั้น ก็คือจำนวนอตรรกยะและจำนวนตรรกยะนั่นเอง จำนวนตรรกยะสัญลักษณ์ก็คือตัว Q ใหญ่ อตรรกยะสัญลักษณ์ก็คือ Q prime นะคะ Q แล้วก็มีขีดอยู่ข้างบน ถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะคะจำนวนอตรรกยะเนี่ยตามความหมายแล้วคือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มได้นะคะ และก็ถ้าจะให้ยกตัวอย่างนั้นก็เช่น รากที่สองของสองนะคะ ซึ่งก็หมายความว่ามันเป็นจำนวนที่ เมื่อหาค่ารากที่สองของสองออกมาเนี่ยจะเป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบแล้วก็ไม่ซ้ำนะคะให้ครูเขียนเพิ่มเติมในส่วนนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือทศนิยม ไม่ซ้ำ นะคะ ซึ่งก็หมายความว่าไม่รู้จบด้วย นอกจากรูทสองก็อาจจะมีรูทสามรูทห้าเป็นต้นนะคะ พวกติดรูทแล้วถอดรูทไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีค่าพายนะคะ ค่าพายที่เราใช้กัน ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเนี่ยเป็นค่าประมาณนะคะ แต่ค่าจริงๆของมันเนี่ยก็เป็นทศนิยม ซึ่งไม่รู้จบนะคะ อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของตรรกยะนั้นนะคะ ก็เขียนในรูปของเศษส่วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงแยกออกเป็นสองอย่างก็คือจำนวนเต็มกับจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม เรามาดูในส่วนที่เราคุ้นเคยกันก่อนนะคะ ก็คือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มนั้นก็จะแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับ จำนวนนับนั้นนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว N ใหญ่ ก็มาจากคำว่า natural number นะคะ หรือจะเรียกว่าเป็นจำนวนธรรมชาติก็ได้เช่นเดียวกัน ที่ให้บอกว่าเป็นจำนวนธรรมชาตินะคะ เพราะว่าจำนวนนี้เกิดก่อน นะ เกิดจากสมัย ยุคหินเลยนะคะ ที่มีการเลี้ยงสัตว์นะ ก็มีการทำสัญลักษณ์เป็นขีดไว้นะคะ นับจำนวน หนึ่ง สอง สาม อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ยกตัวอย่างจำนวนเนี่ย จำนวนนับตัวแรกก็คือ หนึ่ง นะคะ เพราะว่าเรานับสิ่งของเริ่มต้นจาก หนึ่ง ถัดจาก หนึ่ง ก็เป็น สอง เป็น สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้จบ อ่า แล้วก็เมื่อเกิดจำนวนธรรมชาติเกิดขึ้นนะคะ ก็ในลำดับต่อมาก็มีการบวกเข้านะคะ การลบออก ดังนั้นเมื่อลบออกเนี่ยจำนวนก็เกิดขึ้นมาเพิ่มเติมอีกก็คือจำนวนศูนย์นะคะ แสดงถึงความไม่มีเนาะ อย่างเช่นเลี้ยงวัวไว้นะคะ สิบ ตัว วันหนึ่งเกิดถูกขโมยไปหมดนะคะ ก็เหลือจำนวนศูนย์ตัวนั่นเอง แล้วก็จำนวนที่เกิดตามมาก็คือจำนวนเต็มลบนะคะ จำนวนเต็มลบก็ เช่นเป็นลบหนึ่งนะคะ ตัวแรกลบสอง ลบสาม แล้วก็จุดจุดจุดนะคะ ก็ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือจำนวนเต็มลบนะคะ สัญลักษณ์ของจำนวนเต็มนะคะ แต่ก่อนนี้เป็นตัว I เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ พอเป็นหลักสูตรใหม่หนังสือเล่มใหม่ นักเรียนก็จะเห็นสัญลักษณ์ว่าเป็นตัว Z นั่นเอง อ่า แล้วก็ในฝั่งนี้ฝั่งขวามือยังไม่ได้เขียนเลยนะคะ จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม แน่นอนนะคะ อาจจะอยู่ในรูปของ เศษส่วน อ่า เศษส่วนหน้าตาเป็นยังไง อาจจะเป็น หนึ่งส่วนสอง นะคะ ลบสามส่วนสองก็ได้ อ่า โอเค อ่า ไปดูรายละเอียดกันต่อค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงนะจำนวนจริงนะคะ โดยเราจะพูดแยกย่อยเป็นเซตต่างๆนะคะ อ่า ลำดับแรกเลย เซตของจำนวนนับ หรือเซตของจำนวนธรรมชาตินะคะ จำนวนธรรมชาติสัญลักษณ์ของเซต ก็คือตัว N ใหญ่ อ่า เมื่อเขียนเป็นเซตนะคะ แปลว่านักเรียนจะต้องใช้สัญลักษณ์ของวงเล็บปีกาด้วย จำนวนนับตัวแรกคืออะไร คือ หนึ่ง นะคะ อ่า เรียนก็เขียน สมาชิกของเซตนะคะ ซึ่งมีมากมาย เราก็เขียนเป็นคอมมาแล้วก็จุดจุดจุด เซตของจำนวนเต็มนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว Z นะคะ จำนวนเต็มนั้นมีกี่ประเภทเอ่ย มีอยู่สามประเภทด้วยกันนะคะ มีทั้งเต็มบวกเต็มลบและศูนย์ อ่า แล้วเราก็เวลาเขียนเนี่ยเราคุณครูจะยึดตามแนวของเส้นจำนวนนะคะ นั่นหมายความว่าฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นจำนวนลบนะ ครูก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วก็เริ่มเขียนลบสาม ลบสอง ลบหนึ่งนะคะ นี่คือประเภทของจำนวนเต็มลบ แล้วก็ถัดมาก็เป็นจำนวนศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือ หนึ่ง สอง สาม มีเยอะนะคะ เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ อ่ะ ต่อไปจำนวนตรรกยะนะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว Q เนาะ คือจำนวนที่สามารถเขียนได้ในรูปเศษส่วนนะคะ แล้วก็ทั้งเศษและส่วนนั้นก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยนะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งส่วนสอง อ่า สองส่วนหนึ่งได้ไหม ก็ได้นะคะ สามารถเขียนได้ แต่เขาไม่นิยมเขียน แต่ให้เราเข้าใจว่าสองเนี่ยก็เป็นจำนวนตรรกยะเช่นเดียวกัน อ่า แล้วก็พวกทศนิยมนะคะ ทศนิยมรู้จบนะคะ เช่น หนึ่งจุดสี่ ทศนิยมซ้ำ เช่น ศูนย์จุดหกหก ซ้ำนะคะ สังเกตว่าจะมีจุดอยู่ข้างบน อ่า นี่คือจำนวนตรรกยะนะคะ อ่า ทวนอีกครั้งหนึ่งจำนวนตรรกยะเนี่ยมีทั้งเศษส่วนแท้นะคะ มีทั้งจำนวนเต็ม ทศนิยมรู้จบ และทศนิยมซ้ำนะคะ อ่า ทีนี้มาดูอตรรกยะนะคะ ความหมายของมันเขาบอกว่าก็หมายถึงจำนวนที่มันไม่ใช่ตรรกยะ อ่า ยกตัวอย่าง พวกที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ เป็น รูทสามบ้าง รูทห้าลบหนึ่ง อ่า ก็แล้วแต่จะเขียนเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนจะต้องมีพาย แล้วก็พายเนี่ยเป็นอตรรกยะ ไม่ว่ามันจะไปบวกลบคูณหารกับใครนะคะ มันก็ยังเป็นอตรรกยะอยู่นะ นอกจากว่า มันหารตัวมันเองหรือว่าลบตัวมันเองเนาะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างดูแบบฝึกหัดกันนะคะ จะได้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะ อ่า เรามาดูแบบฝึกหัดเรื่องจำนวนจริงนะคะ ข้อที่หนึ่ง จงพิจารณาว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนชนิดใดนะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกลงในตาราง อ่า มาเริ่มกันเลยนะคะ จำนวนแรกคือ ศูนย์ ศูนย์เป็นจำนวนอะไรเอ่ย ใช่จำนวนนับไหมคะ ไม่ใช่เนาะ เป็นจำนวนเต็มใช่ไหม ใช่ เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ระหว่างตรรกยะกับอตรรกยะ ศูนย์เป็นอะไร ศูนย์เป็นตรรกยะนะคะ อ่า โอเค จำนวนต่อไปค่ะ ลบเก้า ลบเก้าเนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบ นะ นักเรียนก็ติ๊กลงในช่องจำนวนเต็ม แล้วก็เป็นอะไรด้วย เป็นตรรกยะด้วยนะคะ ต่อไป ลบสามส่วนสี่ ไม่ใช่จำนวนนับ ไม่ใช่จำนวนเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตรรกยะนั่นเอง เพราะสามารถเขียนได้ในรูปของเศษส่วน แปดล่ะ เป็นจำนวนอะไร แน่นอนนะคะ เรารู้จักกันดี เป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนเต็มบวก และเป็นตรรกยะค่ะ ต่อไปลบรูทสามนะคะ รูทสามเนี่ยถอดรากไม่ได้นะคะ ถึงถอดได้ก็เป็น ทศนิยมไม่รู้จบนะคะ แล้วก็ไม่ซ้ำด้วย เพราะฉะนั้นเป็นอะไรไม่ได้นอกจากจำนวนอตรรกยะนั่นเอง ต่อไป รูทเก้าลบหนึ่งอ่ะตัวนี้พิจารณาดีๆนะคะสำหรับรูทเก้านั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นสามนะคะแล้วลบหนึ่งเนี่ยถ้าสามลบหนึ่งจะได้สองนี่คือตัวจริงค่าจริงๆของมันนะคะงั้นเวลาเราพิจารณาเนี่ยนักเรียนจะดูแค่เครื่องหมาย square root ไม่ได้นักเรียนจะต้องคำนวณหาค่าผลลัพธ์สุดท้ายของมันนะคะ ซึ่งมันคือสองและสองนั้นเป็นจำนวนนับจำนวนเต็มและ ตรรกยะค่ะนักเรียนก็ติ๊กให้ถูกต้องครบถ้วนแบบนี้ ต่อไป สามจุดสองหนึ่ง พวกทศนิยมนะคะเป็นตรรกยะนะคะทศนิยมแบบนี้เป็นตรรกยะ เจ็ดพาย นักเรียนเห็นพายเอาเจ็ดมาคูณก็ยังเป็นอตรรกยะอยู่เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปทศนิยมนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง จุดจุดจุดแบบนี้นะคะเรียกว่าเป็นทศนิยมซ้ำซึ่งสามารถเขียนได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง ซ้ำ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่ง ซ้ำ อ่ะโอเคถ้าเป็นทศนิยมซ้ำนั้นจะเป็น ตรรกยะนะคะ อ่ะสุดท้าย หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง จุดจุดจุด อ่ะดูไปตอนแรกจะเหมือนเป็นทศนิยมซ้ำนะคะแต่ว่าดูไปเรื่อยๆแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำแบบนี้ก็เป็นจำนวนอตรรกยะนั่นเอง อ่าโอเคนะคะในส่วนนี้ นะสังเกตให้เข้าใจนะคะไปดูข้อที่สองกันต่อ อ่าข้อที่สองนะคะจงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิด ข้อที่หนึ่งผลบวกของจำนวนนับเป็นจำนวนนับถูกไหมคะจำนวนนับเช่น หนึ่งบวกสองออกมาเป็นสาม สามก็เป็นจำนวนนับถูกต้องนะคะเป็นจำนวนอื่นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถามว่าถูกหรือผิดคำตอบก็คือถูกครูใช้สัญลักษณ์ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ข้อสองสามารถหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่น้อยกว่าสิบได้ มากที่สุดที่น้อยกว่าสิบคือในบรรดาจำนวนที่น้อยกว่าสิบนั้นนะคะมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเก้า แปด เจ็ด หกโอ้เยอะแยะเลยนะคะ ทีนี้ตัวไหนล่ะที่มากที่สุด ในบรรดาตัวที่น้อยกว่าสิบนะคะเก้าเป็นตัวที่มากที่สุดเพราะฉะนั้นสามารถหาได้ข้อสองจึงถูกต้องค่ะ ต่อไปพิจารณาข้อที่สาม ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นจำนวนอตรรกยะถูกหรือผิด อ่าเราเรียนสังเกตดีๆนะคะทศนิยมข้อนี้เนี่ย เป็นทศนิยมรู้จบนะคะมันไม่ได้มีจุดๆๆนะคะถ้ารู้จบแบบนี้เป็นตรรกยะ เมื่อมันบอกว่าเป็นอตรรกยะข้อนี้จึงผิดนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ จำนวนเต็มหารด้วยจำนวนเต็มได้ตรรกยะใช่ไหม จำนวนเต็มหารจำนวนเต็มได้ตรรกยะ ก็เป็นไปตามนิยามเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อห้า ถ้า x เป็นตรรกยะแล้ว square root x เป็นจำนวนตรรกยะด้วย ถูกหรือผิดนะคะ อ่ะ ลองยกตัวอย่างดู สมมุติว่าครูให้ x เป็นสามนะคะ สามก็เป็นตรรกยะใช่ไหมคะ นี่ เอ แล้วรูทสามล่ะ เป็นตรรกยะหรือเปล่านะคะ รูทสามเนี่ยถอดรากไม่ได้นะคะ หรือว่าเป็นทศนิยมไม่รู้จบนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะเป็น สมาชิกของ อตรรกยะก็คือ Q prime ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นสมาชิกของตรรกยะเนาะ งั้นคำกล่าวนี้ก็เลยผิดนะคะ คำกล่าวนี้ก็ผิด ข้อที่ห้าจึงผิดนั่นเอง เพราะว่ารูทสามไม่ใช่ตรรกยะนะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันในเรื่องของจำนวนจริงนะคะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถ อ่า แยกประเภทของจำนวนจริงได้นะคะ ว่าตัวไหนเป็นตรรกยะ เป็นอตรรกยะนะ ตัวไหนเป็นจำนวนเต็มนะคะ แยกแยะให้ได้ถูกต้องแบบนี้ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของสมบัติการเท่ากันของจำนวนจริงนะคะ สำคัญอีกเช่นเดียวกันอ่ะ ถ้าชอบคลิปของครูก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากสนับสนุนช่องครูก็ช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะอ่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ